เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงครับ ถ้าหากเรามีเพื่อนบ้านแปลกๆที่อยู่ข้างบ้านที่ตั้งแต่เราย้ายเข้ามาเนี่ยก็แทบจะเห็นหน้าพวกเขาแบบนับครั้งได้เลยครับ เนื่องจากว่า ครอบครัวของเพื่อนบ้านครอบครัวนั้นเนี่ยเขาไม่ค่อยจะออกมาไหนเลยครับ แต่พอจะออกมาทีเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ทักกันเลย เพราะว่าพวกเขานะครับมักจะมีท่าทางที่เลิ่กๆลั่กๆแบบไม่ค่อยอยากจะคุยนะคือรีบเดินออกจากบ้านแล้วก็รีบเข้าบ้านไปโดยที่พยายามไม่คุยกับเราเลยนะครับ นอกจากนั้นเองตลอดเวลาที่เราย้ายมาอยู่นะครับ เราก็มักจะได้ยินเสียงบทสวดเพลงสรรเสริญพระเจ้าเปิดออกมาจากบ้านหลังนั้นตลอดเลย เปิดแบบเราแทบจะสงสัยครับว่าไอ้ข้างในบ้านนั้นเนี่ยเขาทำอะไรกัน มันมีอะไรกันหรือ วันหนึ่งนะครับ เราก็เลยได้ตัดสินใจเอาละจะไปทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านนั้นซะหน่อย โดยการทำอาหารไปแบ่งให้เขาครับ แต่ทว่าพอไปถึงหน้าบ้านเขาเนี่ยก็กลับมีแค่ชายหัวหน้าครอบครัวคนเดียวนะครับ ซึ่งออกมารับของแล้วก็บอกว่าขอบคุณ ซึ่งเมื่อเขารับของไปแบบนี้เราเองก็อยากจะชวนเขาคุยใช่ไหมครับ ถามว่าเป็นยังไงบ้างคนในบ้านสบายดีไหมอะไรเหรอชายคนนั้นก็เลยตัดบทบอกว่าอย่ายุ่งดีกว่า เพราะว่าพวกเรากำลังนั่งเข้าฌานสมาธิเพื่อจะหาพระเจ้าอยู่ เรื่องราวของรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับ ถึงแม้มันจะฟังดูเป็นเรื่อง dark ๆที่เหมือนจะมาจากหนังภาพยนตร์อะไรเนี่ย แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงของเพื่อนบ้านหลอนๆบ้านหนึ่งนะครับ ที่เขาได้ซ่อนความลับที่น่ากลัวเอาไว้ในบ้านหลังนั้นมานานมาก โดยที่ไม่มีใครในย่านรู้เลยนะครับว่าในบ้านหลังนั้นเนี่ยมันเคยมีพิธีกรรมอะไรแปลกๆแบบนี้เกิดขึ้น แต่ว่าเมื่อความลับมันแตกออกมาเท่านั้นแหละครับคนในสถานที่นั้นนี่ถึงกับแบบมองบ้านหลังนั้นไม่เหมือนเดิมเลย กับเรื่องราวของบ้านตระกูลเดชครับ ที่บ้านหลังนี้นะครับได้ตั้งอยู่ที่หนึ่งในย่านชุมชนของรัฐเบงกอลตะวันออกของอินเดียฮะซึ่งเนื้อหาของบ้านก็จะเป็นแบบที่แอดบอกเนี่ยแหละมีเพื่อนบ้านแปลกๆชอบเปิดเพลงบทสวดอะไรกันให้คนในย่านได้ยินแต่ก็ไม่เคยโผล่มาให้เห็นหน้าเลย ซึ่งคนในย่านเขาก็รู้กันดีนะครับว่าคนในบ้านนี้เนี่ยไม่ค่อยชอบสุงสิงกับพวกใคร ชาวบ้านนะครับก็เลยเออไม่ยุ่งก็ไม่เป็นไรข้าก็ไม่ยุ่งแล้วกัน แต่ถ้าว่าอยู่ๆมาวันหนึ่งนะครับ มันก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่บ้านหลังนั้นแหละครับ เป็นควันไฟที่คลุ้งออกมาจากชั้นสองของบ้านครับ ซึ่งไอ้กลิ่นของไฟไหม้ครั้งนี้นะครับ มันก็จะเป็นกลิ่นแบบไม่ใช่ไฟไหม้ธรรมดาด้วยคือเหม็นเปรี้ยวเหม็นสาบเหมือนกลิ่นเคมีอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ชาวบ้านนี้เนี่ยก็เลยต้องรีบโทรไปแจ้งกับหน่วยตำรวจดับเพลิงเลย เพราะว่าเดี๋ยวไฟมันจะลามปามไปบ้านหลังอื่นแล้วมันจะฉิบหายกันเข้าไปใหญ่ใช่ไหมครับ ที่เมื่อมาถึงนะครับตำรวจดับเพลิงเนี่ยก็ได้บุกเข้าไปในบ้านหลังนั้นแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย มุ่งตรงไปยังชั้นสองตรงที่มีต้นเหตุของเพลิงเนี่ยแหละ ที่กว่าจะเข้าไปถึงได้นะครับ มันก็เจออุปสรรคครับก็คือไอ้ห้องที่เขาคาดว่ามีไฟไหม้เนี่ย ประตูมันล็อกอยู่ครับ ดังนั้นเองเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับถ้าหากปล่อยไว้ไฟมันจะลามปามได้ ก็เลยชาร์จพลังนะครับ แล้วก็พุ่งตีนคู่เข้าไปใส่ประตูโป้งเลย ที่เมื่อเปิดเข้าไปปุ๊บนะครับ เจ้าหน้าที่ก็แทบจะฮากแตกฮากพุ่งเลยครับ เพราะว่าภาพที่เขาเห็นนะครับก็คือ ร่างของบุคคลนิรนามคนหนึ่งครับที่ได้นอนแบบไม่เกรียมอยู่ในอ่างนอนติดอยู่กับตรงหน้าต่างนั่นแหละครับที่ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ไฟมันเนี่ยได้พุ่งออกไปจากหน้าต่างครับแต่ทว่าสภาพตอนที่ตำรวจดับเพลิงได้ไปเจอตอนนี้เนี่ยไฟมันก็ได้ดับแล้วครับเป็นร่างที่โดนเผาสเกรียมแทบจะไม่เหลืออะไรเป็นเชื้อเพลิงแล้วซึ่งในขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงทั้งหลายแหล่กำลังยืนอึ้งอยู่นะครับมันก็มีชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาจากข้างหลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็ตะโกนมาว่าพ่อพ่อทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เลยถามว่าเออเออนั่นนั่นพ่อคุณเหรอแต่ว่าคุณเข้าไปไม่ได้นะเรื่องนี้เนี่ยเราต้องให้ตำรวจมาทำคดีก่อน ซึ่งในเวลาต่อมาตำรวจก็ได้มายังบ้านหลังนี้แล้วก็มาสืบสวนดูว่ามันมีคดีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่านะครับแล้วก็พบว่ามันน่าจะเกิดจากการที่พ่อของครอบครัวนี้เนี่ยได้คิดสั้นครับเพราะว่าในบริเวณห้องน้ำที่พ่อได้ก่อเหตุเนี่ยมันก็จะมีพวกถังเชื้อพงเชื้อเพลิงวางอะไรอยู่เพียบเลยนอกจากนั้นนะครับตำรวจเนี่ยก็ยังได้พบกับจดหมายลาตายในบ้านด้วยที่ได้เขียนจากลายมือพ่อเองบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเราไม่อยากให้หลายๆคนเข้าใจผิดนะมันเป็นการตัดสินใจของคุณพ่อเองและพ่อเนี่ยก็รักครอบครัวมากโดยจุ๊บจุ๊บที่ยังไงฮะพอเจอจดหมายลาตายเสร็จแล้วคดีก็จบใช่ไหมครับใครที่มี fan art ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook เอฟ เอ็น Diary นะครับไม่ใช่ถ้าคดีมันจะง่ายแบบนี้นะครับแอดก็คงไม่หยิบมาเล่าหรอกซึ่งเมื่อตำรวจได้เจอของที่คิดว่าเป็นการฆ่าตัวตายแบบนี้นะครับตำรวจก็ได้บอกให้ลูกชายของคุณพ่อเนี่ยทำใจดีๆเอาไว้เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอยู่ค้ำฟ้าอะไรแบบนี้ได้หรอกสักวันหนึ่งเนี่ยวันของพ่อเขาก็ต้องมาถึงครับและถ้าว่าตำรวจนะครับก็กลับเห็นอาการแปลกๆอะไรของลูกชายคนนี้ครับคือถึงแม้ว่าจะพยายามปลอบใจอะไรไปยังไงนะลูกชายคนนี้ก็มีอาการกลัวจนตัวสั่นแบบพูดอะไรไม่เป็นคำมากจนตำรวจนะครับก็คิดว่าถ้าหากปล่อยชายคนนี้ไว้แบบนี้ที่บ้านคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะมีคดีคิดสั้นซ้ำสองแน่เลยก็เลยคิดว่าไม่ดีละเราเอาไอ้หนุ่มนี่เนี่ยไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักหน่อยคือจริงๆก็ไม่ใช่ไอ้หนุ่มหรอกเขาอายุประมาณห้าสิบกว่าแล้วแต่ตำรวจนะครับก็ได้พาเขามาที่โรงพักครับพาเขามานั่งเล่นๆมานั่งคุยแบบเพื่อให้มีเพื่อนคุยจะได้ไม่เครียดนะฮะหลังจากนั้นก็ถามว่าเออคุณผู้ชายครับคุณอยู่กับพ่อของคุณที่บ้านแค่สองคนเหรอ ชายคนนั้นนะครับก็ตอบขึ้นมาว่าเออใช่ใช่ครับผมอยู่ที่บ้านคนเดียวเอาแล้วคุณมีญาติอะไรไหมล่ะฮึ อ๋อผมก็มีพี่สาวอยู่นะแล้วเขาอยู่ไหนล่ะอยู่ด้านบนบ้านครับอ้าวแล้วไหนเมื่อกี้บอกอยู่คนเดียวไงก็ก็ใช่ฮะผมอยู่คนเดียวแต่แต่ว่าผมก็มีพี่สาวอยู่ด้วยผมก็เลยไม่อยากจะรบกวนเธอนะครับเอาแล้วแล้วนี่สรุปแล้วนายอยู่บ้านคนเดียวหรือว่านายมีพี่นายอยู่กันด้วยเนี่ยคุณตำรวจงงไปหมดแล้ว เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับคุณตำรวจพี่สาวของผมเนี่ยเขาจะมาปรากฏตัวเฉพาะตอนกลางคืนเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนขี้อายครับ ตำรวจก็เลยคิดว่าไอการที่ชายคนนี้ได้พูดแบบแผ่นเสียงตกร่องแบบนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจากความเครียดที่ชายคนนี้เขาเพิ่งจะเสียพ่อไปมั้งครับ ตำรวจก็เลยบอกไปว่าเออใจเย็นๆนะคุณผู้ชายควบคุมสติแล้วกันคิดซะว่าเราตำรวจเนี่ยก็เหมือนกับญาติๆของคุณนะถ้าคุณมีอะไรไม่สบายใจเนี่ยก็พูดออกมาได้เลยญาติผมเหรอผมไม่มีญาตินะไอ้พวกนั้นเนี่ยมันเป็นหมามันจะมาแย่งสมบัติจากพ่อผมอ่ะตำรวจก็เลยงงไปเลยบอกอ๋อโอเคโอเคตำรวจไม่เป็นญาติคุณก็ได้เป็นแค่เพื่อนคุณก็ได้เอาเป็นว่าถ้าคุณมีอะไรไม่สบายใจเนี่ยก็สามารถบอกตำรวจมาได้หมดเลยนะตำรวจจะสามารถแก้ไขให้ได้ เจ้าคุณลูกชายเมื่อได้ยินประโยคที่ตำรวจบอกมาแบบนี้นะครับเขาก็เริ่มมีน้ำตาคลอที่เบ้าแล้วฮะแล้วก็พูดออกมากับคุณตำรวจว่าคุณตำรวจฮะ ผมรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต่อกฎหมายนะแต่แต่ว่าที่ผมทำไปก็เพราะว่าผมรักพี่สาวผมมากแล้วผมก็ไม่อยากให้เธอจากไปจากผมเลย ซึ่งหลังจากที่ตำรวจได้ยินเรื่องราวพี่สาวอะไรมาจากชายคนนี้เยอะแยะแล้วก็ตีความไม่ถูกนะครับตำรวจก็เลยคิดว่าเออไม่ต้องถามชายคนนี้ต่อละเรากลับไปสืบที่บ้านหลังนั้นดีกว่าคือว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ตำรวจยังหาไม่เจออีกก็ได้ตำรวจนะครับก็เลยกลับไปที่บ้านที่ไฟไหม้หลังนั้นใหม่ครับแล้วก็ได้เดินขึ้นไปชั้นบนที่สูงขึ้นมากกว่าเดิมที่ตำรวจไม่ได้มาดูในคราแรกนะครับซึ่งเมื่อก้าวขึ้นไปยังชั้นสามครั้งแรกเนี่ยสิ่งแรกที่ตำรวจได้ยินเลยนะครับก็คือเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่กำลังพูดอยู่ตลอดเลยที่มันจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระเจ้าของศาสนาคริสต์อยู่เยอะแยะเลยนะครับตำรวจก็เลยได้เดินตามเสียงนั้นไปจนกระทั่งเข้าไปถึงห้องด้านในที่เมื่อเปิดเข้ามาปุ๊บนะครับก็แทบจะอ้วกอีกแล้วครับเพราะว่ากลิ่นของห้องนี้เนี่ยมันตุตุมากซึ่งก็เป็นกลิ่นที่มาจากซากของน้องสุด็อกสองตัวที่ได้กองพื้นอย่างดีเลยที่มันจะไม่ใช่ซากแบบเละๆแยะๆอะไรแบบนั้นนะครับแต่ถ้าว่าจะเป็นซากเหมือนกับกระดูกแห้งๆนะฮะที่น่าจะบ่งบอกว่าน้องสุด็อกสองตัวนี้เนี่ยน่าจะได้ตายมานานแล้วนะครับตำรวจเนี่ยก็เลยได้เดินสำรวจต่อไปยังห้องที่ลึกขึ้นอีกครับ ทำให้เขาไปพบกับเตียงเตียงหนึ่งที่เหมือนกับว่ามีคนนอนคลุมผ้าห่มอยู่ตำรวจนะครับก็เลยได้เปิดผ้าห่มดูแล้วก็พบว่าโอ้โหอสุภะอีกแล้วครับเป็นอสุภะของร่างผู้หญิงร่างหนึ่งนอนอ้าซ่าเลยทำให้พี่ตำรวจบางคนนะครับถึงกับฮากพุ่งยังห้องนั้นเลยครับวันนี้นี่แบบได้ลดน้ำหนักกันได้ฮากแตกกันไปบอกฮู้กี่หอบ ซึ่งซากของผู้หญิงที่เห็นนี้นะครับก็จะเป็นร่างของหญิงที่ได้ถูกจัดแจงใส่เสื้ออะไรอย่างสวยงามเลยครับราวกับว่าเธอยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ที่ปลายเตียงของหญิงนั้นนะครับมันก็จะมีถาดเหมือนเป็นถาดขนมนะมาวางจะเป็นพวกเค้กหรือว่าขนมอินเดียอะไรกันแบบนี้ที่ก็วางไว้ไม่ได้แบบว่าจะเอามาวางไหว้เจ้านะถ้าว่าจะเป็นเหมือนกับการวางให้คนนะครับได้ลุกขึ้นมากินครับ ส่วนไอ้เสียงเทศนาที่ตำรวจได้ยินมาตลอดนะครับมันก็ไม่ได้มาจากผู้หญิงที่ไหนหรอกครับแต่ว่ามาจากเครื่องเสียงที่ได้ถูกเปิดทิ้งแช่ไว้ในห้องนี้เองนะครับที่เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวการสอนการเทศนาเกี่ยวกับศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์สาขาเอเวนเจลิสต์นะครับ ซึ่งก็จำตรงนี้เอาไว้ให้ดีนะ นอกจากนั้นเองนะครับตำรวจเนี่ยก็ยังได้พบกับหนังสือสอนศาสนาแล้วก็แล็ปท็อปต่างๆมากมายวางกองอยู่ในห้องนี้แบบฝุ่นขึ้นที่ไม่มีใครมาแตะนานมากแล้วนะครับที่ก็คาดว่าน่าจะเป็นสมบัติส่วนตัวของซากผู้หญิงที่ได้นอนอยู่นี่แหละซึ่งผู้หญิงคนดังกล่าวที่ว่านะครับก็ไม่ใช่ใครอื่นครับคือพี่สาวของคุณลูกชายที่กำลังไปพักใจกับตำรวจอยู่ที่โรงพักนั่นแหละฮะที่เมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับตำรวจก็เริ่มงงแล้วนี่มันอะไรเนี่ยเกิดขึ้นมาจากคดีไฟไหม้แล้วด้านบนบ้านก็ยังมีศพอะไรวางอยู่อีกหรือว่านี่มันจะเป็นเรื่องราวของการฆาตกรรมครับซึ่งตอนแรกตำรวจก็ตีความไปอย่างนั้นนะ เพราะว่าตำรวจเนี่ยไปได้ยินคำหนึ่งที่ลูกชายเขาสบถมาว่าญาติเหรอผมไม่มีญาตินะไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นหมาจะมาแย่งสมบัติจากพ่อผมไปจำได้ไหมฮะนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ตำรวจคิดว่าหรือว่ามันจะเกิดจากความขัดแย้งภายในครอบครัวอะไรจนกระทั่งต้องก่อพิธีกรรมฆาตกรรมกันแบบแปลกๆขึ้น ตำรวจก็เลยคิดว่าจะไปสอบถามไอ้ชายคนนั้นดูหน่อยแต่ทว่านายตำรวจคนนึงก็ห้ามไว้แบบเฮ้ยเมื่อกี้เราคุยกับเขาธรรมดาเนี่ยเขายังพูดกับเราไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ไปถามเขาแล้วเขาจะได้สติอะไรล่ะเราคิดว่าลองไปสืบเสาะดูกับเพื่อนบ้านดีไหมสอบถึงเบาะแสที่ตำรวจอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นั่นแหละครับตำรวจนะครับก็เลยได้ไปเคาะประตูตามชาวบ้านแถวนั้นเพื่อที่จะถามว่าไอ้ครอบครัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแต่ทว่าชาวบ้านนะครับก็กลับให้เบาะแสอะไรได้ไม่เยอะมากเลยครับเพราะว่าครอบครัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาจะเป็นครอบครัวที่ไม่ค่อยสุงสิงจากใครใช่ไหมคือจะเข้าออกนอกบ้านทีเนี่ยเพื่อนบ้านก็แทบจะนับครั้งได้เลยครับแล้วเวลาที่คนในครอบครัวเขาอยากจะซื้อของอะไรข้างนอกกินนะเขาก็จะไม่ออกไปซื้อของตรงๆนะครับแต่ทว่าคุณพ่อของบ้านเนี่ยก็จะไปจ้างให้รปภแถวนั้นนะครับไปซื้อข้าวของมาให้หน่อยที่เอามาเสร็จแล้วก็เอามาวางข้างหน้าบ้านแล้วก็แลกตังค์แลกเงินอะไรหลังจากนั้นคุณพ่อก็หยิบของกลับเข้าไปไม่พูดกับรปภเลยนะครับ ทำให้เราเห็นได้ว่าบ้านนี้เนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในบ้านที่มีความยูนิคมากนะครับตำรวจเองพอเมื่อไม่ได้หลักฐานอะไรแบบนี้ก็เลยต้องไปกลับตะล่อมถามให้ลูกชายว่าเอิมนี่นายนายกรุณาช่วยตั้งสติหน่อยได้ไหมแล้วก็บอกตำรวจมาทีว่าเรื่องราวบ้านนายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมายังไงเป็นยังไงเหรอเผื่อว่านายมีปัญหาอะไรเนี่ยตำรวจจะได้ช่วยได้ ซึ่งด้วยความที่ว่าชายคนนี้เขาก็ตอบตำรวจมาอีกแต่ว่าจะเป็นคำถามแบบงงๆอาการราวกับว่าเขาพียามานะครับแอดก็เลยจะขอแบบสรุปเรื่องราวเหตุการณ์เรียงมาให้เพื่อนๆฟังกันแล้วกันจะได้ไม่งงเรื่องของเรื่องก็คือแต่ก่อนนะครับลูกชายกับพ่อแล้วก็พี่สาวของบ้านนี้เนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในครอบครัวที่สุขสันต์กันธรรมดาครับเป็นครอบครัวที่อยู่กันพ่อแม่ลูกเลยที่ลูกๆก็เรียนดีการศึกษาสูงด้วยนะครับแบบที่ว่าทั้งพี่สาวแล้วก็ลูกชายเนี่ยได้จบการศึกษามาเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์เลยครับแล้วก็ได้ทำงานอย่างผาสุกมาตลอดนะครับโดยพี่สาวเนี่ยก็ได้ไปรับงานเสริมเป็นครูสอนดนตรีอีกเพราะว่าพี่สาวแกเป็นคนที่รักเด็กจริงๆครับ จนกระทั่งพ่อของพวกเขาเนี่ยได้มาเกษียณตัวเองออกแล้วแม่ของพวกเขาก็ได้มาตายลงในปี สองพันห้า นะครับความสั่นคลอนของครอบครัวนี้เนี่ยมันก็ได้เริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกโดยเริ่มจากคุณพ่อเลยนะครับที่แบบเกษียณมาแล้วเมียมาตายก็แบบอยู่คนเดียวไม่ได้มันเหงาเหงียวเปลี่ยวใจไงก็เลยไปรบเร้าให้ทั้งสองพี่น้องนี้เนี่ยเลิกทำงานตัวเองซะลาออกแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่กับพ่อมาอยู่ในบ้านหลังนี้เลยซึ่งมันก็เป็นตรรกะอะไรที่แปลกมากนะครับเพราะแบบลูกชายลูกสาวลาออกจากงานแล้วใครจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงครอบครัวล่ะ แต่ก็นั่นแหละครับในเวลาต่อมาเมื่อพ่อได้ไปรบเร้าเซาซีอะไรกันมากเนี่ยทั้งสองคนไม่ว่าจะลูกชายแล้วก็พี่สาวนะครับก็ลาออกมาแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในบ้านหลังที่เกิดเหตุนี้เนี่ยแบบไม่ออกไปไหนเลยนะครับ คืออันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากการที่พ่อของเขาได้กักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรในบ้านหรือเปล่านะแต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่ครอบครัวนี้เนี่ยวันๆไม่ออกไปนอกบ้านอะไรเลยมันก็คงจะเกิดปัญหาทางจิตขึ้นไงแล้วก็เริ่มทำให้คนในบ้านนะครับได้ทำตัวแปลกๆมากขึ้นจนกระทั่งคนรอบบ้านเนี่ยเริ่มกลัวกันแล้วอย่างเช่นเชื่อในพลังอำนาจวิเศษหรือว่าเชื่อในพระเจ้าแห่งศาสนาคริสต์นะครับที่มันก็ไม่ใช่เชื่อแบบธรรมดาแบบไปโบสถ์ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเหมือนกับที่ชาวคริสต์ทั่วไปทำนะครับแต่ถ้าว่าจะเป็นความเชื่อแบบสุดโต่งฮะที่เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราจะมาฟังต่อกันคือเรื่องเรื่องเนี่ยมันมีว่าพี่สาวนะครับเธอก็เป็นคนที่รักแม่มากครับพอแม่จากไปเนี่ยเธอก็รู้สึกเสียใจอย่างมากใช่ไหมเธอก็เลยได้หาน้องสุดอกสองตัวเนี่ยมาเลี้ยงแต่เลี้ยงไปเลี้ยงมานะครับไอ้สุดอกสองตัวมันก็เกิดตายขึ้นอีกครับคือตายกันตามๆกันคนละเดือนเลยนะครับมันก็เลยได้ทำให้พี่สาวเนี่ยเกิดอาการเศร้าใจอย่างมากครับเธอก็เลยเชื่อว่าด้วยอำนาจแห่งพระเจ้า พระเจ้าจะทรงปลุกสุดอกของข้าให้มันฟื้นขึ้นมาได้โอ้ดูสิอย่างลาซาลัสพระองค์ยังทำให้เขาฟื้นขึ้นมาจากหลุมศพได้เลยพี่สาวนะครับก็เลยได้เริ่มทำสิ่งที่ชาวคริสต์เรียกว่าการอดอาหารอธิษฐานครับที่มันก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าถ้าหากใครอยากได้อะไรจากพระเจ้ามากๆนะก็จะให้เรานะครับแสดงให้พระองค์เห็นว่าเราน่ะจริงใจครับโดยการอดอาหารแล้วก็เอาเวลาของอาหารนั้นนะครับมาอุทิศตนให้แก่พระเจ้าจะเป็นการอ่านพระคัมภีร์หรือว่าอธิษฐานอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยคริสเตียนทั่วไปนะครับเขาก็จะทำแบบแค่อดวันละมื้อหรือว่ากินข้าววันละมื้อใช่ไหมครับไม่ใช่แบบอดแห้งโซอะไรราวกับเจ้าชายสิทธัตถะแบบนั้นแต่ถ้าว่าแม่นางพี่สาวเนี่ยนะครับแกก็เล่นอย่างนั้นจริงๆเลยครับคือแกอดแบบเจ้าชายสิทธัตถะอดยาวนานไม่กินข้าวติดต่อกันหลายวันเลยที่ก็แน่นอนสิพอร่างกายมันไม่ได้รับอาหารมามากแบบนี้นะครับในที่สุดเนี่ยพี่สาวก็ต้องแห้งตายไปเป็นธรรมดา ที่มันก็ส่งผลกระทบต่อคนอื่นๆในบ้านด้วยนั่นก็คือเจ้าน้องชายหรือว่าลูกชายของบ้านนี้นะครับที่ว่ากันว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่รักพี่สาวผู้นี้มากครับมากขนาดที่ว่าพอพี่สาวตายไปนะครับน้องชายก็รับไม่ได้เลยไม่เชื่อครับว่าพี่สาวของตนเองได้ตายไปแล้วน้องชายก็เชื่อว่าพี่สาวเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แล้วน้องชายก็จะโมโหอย่างมากนะครับถ้าหากคุณพ่อจะมาบอกว่าเอิมพี่สาวเนี่ยตายตายไปแล้วนะเอาร่างของพี่สาวไปทำพิธีทำทางศาสนาอะไรแบบนี้เถอะไอ้น้องชายเมื่อได้ยินแบบนี้นะครับมันก็ไม่ยอมบอกพ่อไม่จริงพี่สาวยังมีชีวิตอยู่คุณพ่อตอนแรกนะครับก็เลยพยายามตะล่อมตะล่อมในความมโนของลูกชายตัวเองเนี่ยว่าเฮ้ยเอ็งกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้แล้ว แต่ว่าทำไปทำมานะครับก็เหมือนกับจะไม่สำเร็จครับกลับกันครับคุณพ่อเนี่ยเหมือนกับโดนอะไรไม่รู้โดนลูกชายกล่อมว่าเออเนี่ยพี่สาวยังมีชีวิตจริงๆพ่อก็เลยยอมเอออหอหมกครับบอกว่าพี่สาวเนี่ยยังไม่ตายแล้วก็อนุญาตให้เก็บร่างของพี่สาวกับซูดอกของพี่สาวเอาไว้ที่ชั้นบนของบ้านนะครับโดยเจ้าลูกชายของบ้านนี้เนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่าพี่สาวนะครับจริงๆเนี่ยเขาแค่ได้นอนหลับไปแล้วเขาก็แบบอายที่จะตื่นขึ้นมาเห็นหน้าพวกเราไง เขาก็จะตื่นขึ้นมาในตอนที่เราไม่อยู่เราไม่เห็นเขาเท่านั้นแหละ ซึ่งในตอนที่พี่สาวได้ตื่นขึ้นมานะ เธอก็จะมาใช้ชีวิตแบบคนปกติเลยมานั่งร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเลยแล้วก็มาหาของกินนะครับ และด้วยความเชื่อนี้เองนะครับ คุณน้องชายเนี่ยก็เลยได้พยายามทำทุกทางเลยครับ ให้เหมือนกับว่าพี่สาวของเขาเนี่ยยังอยู่ครับ อย่างเช่น เปิดบทเทศนาของหมอสอนศาสนาคริสต์คนหนึ่งเอาไว้ในห้องชั้นบนให้กับพี่สาวเนี่ยได้ฟังตลอดเลยเพราะพี่สาวแกแบบอินกับศาสนาคริสต์มากใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมตอนที่ตำรวจได้ขึ้นไปถึงห้องชั้นบนบ้านเนี่ยก็จะได้ยินเป็นเครื่องเสียงเปิดเป็นบทสอนศาสนาอันนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ นอกจากนั้นเองน้องชายก็ยังได้เอาขนมคณาที่พี่สาวชอบเนี่ยไปวางไว้ข้างๆเตียงเธอครับแล้วก็เปลี่ยนให้แทบทุกวันเลยนอกจากนั้นก็ยังเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะครับราวกับว่าตัวพี่เองเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ครับ โดยที่เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของพี่สาวนี้นะครับทั้งลูกชายและก็ตัวพ่อเนี่ยไม่เคยบอกให้ใครชาวบ้านข้างนอกรู้เลยว่าหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวนี้นะครับได้จากไปแล้วครับ แม้กระทั่งญาติของตัวเขาเองนะครับ ซึ่งมันจะมีครั้งหนึ่งที่ญาติญาติเนี่ยเคยมาเยี่ยมบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือตอนในงานวันเกิดของคุณลูกชายนี่แหละ ที่พอตอนมาถึงนะครับญาติก็ถามถึงเอาพี่สาวล่ะพี่สาวอยู่ไหน เจ้าลูกชายของบ้านนะครับ ก็เลยตอบไปว่าอ๋อพี่สาวเขาน่ะเหรอกำลังนั่งทำสมาธิเข้าฌานอยู่ชั้นบนของบ้านน่ะก็เลยไม่อยากให้ใครมารบกวนเอาเราปาร์ตี้กันต่อเถอะซึ่งญาติๆก็ไม่ได้สงสัยอะไรนะครับ ว่าพี่สาวได้หายไปไหน แต่ทว่าญาติๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาจะจำเรื่องหนึ่งได้ก็คือ ตอนที่เขาไปบ้านหลังนั้นเนี่ยมันมีกลิ่นตุตุอะไรแปลกๆ แบบที่ญาติอธิบายไม่ถูกนะครับ แต่ก็ไม่อยากจะยุ่งมากไง เพราะเอาจริง ๆ แล้วนะครับ คุณลุงที่เป็นญาติกับว่าอาซ่อของคุณลุงเนี่ยก็ไม่ถูกกับพ่อครับ ที่ว่ากันว่าทั้งสองคนนี้เขาเกิดจะมีเรื่องเคยแยกย้ายสมบัติอะไรกัน จนทำให้ตำรวจเนี่ยได้คิดว่าคดีนี้นะครับจะเป็นคดีฆาตกรรมตอนแรกแต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่ใจความสำคัญหลัก ๆ อะไรมันไม่ได้มีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นครับ ทว่าความ dark ของเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังไม่จบนะสิ เพราะสงสัยไหมครับว่าทำไมน้องชายเนี่ยเขาถึงได้มีความรัก แล้วก็หึงหวงพี่สาวซะขนาดนี้ครับ ซึ่งเอาจริง ๆคำตอบของเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะทำร้ายจิตใจของหลาย ๆ คนหน่อยนะ เพราะมันจะมีเรื่องของความรักต้องห้ามเข้ามาเกี่ยวด้วยครับ ที่ตำรวจนะครับเขาก็ได้ไปเจอมาตอนที่ไปสืบบ้านหลังนี้มาอย่างละเอียด เพราะว่าไอตอนไปสืบนะครับตำรวจก็จะไปซอกแซกตามซอกเล็กซอกหลืบของบ้านแบบพวกสืบสวนคดีอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับทำให้ตำรวจเนี่ยเจอไดอารี่แล้วก็โน้ตข้อความเยอะแยะเลยครับ ที่ก็ได้ถูกเขียนจากลายมือ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นลายมือของ สาม คนที่อยู่ในครอบครัวนี้แหละ ถูกนำไปซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆของบ้านนะครับ ที่มันก็จะไม่ใช่การวางอยู่บนโต๊ะปกตินะคือวางบนโต๊ะปกติก็มีก็พวกไดอารี่พวกนั้นแหละ แต่ว่าพวกตามซอกกำแพงหรือว่าอยู่ใต้หมอนหรือว่ายัดเข้าไปในปลอกหมอนนะครับ มันก็จะมีกระดาษโน้ตอยู่ครับ ซึ่งเมื่อตำรวจได้นำเอกสารทั้งหมดมาเรียงกันและมาประติดประต่อนะครับก็ได้พบกับความจริงที่น่ากลัวของบ้านหลังนี้ครับว่ามันมีเรื่องราวของความจิตจิตอยู่เพียบเลยครับตั้งแต่ว่าลูกชายของบ้านนี้นะครับมักจะมีความไม่ถูกกับคุณแม่ตั้งแต่ตอนที่แม่มีชีวิตอยู่แล้วครับเพราะแม่เนี่ยมักจะคิดว่าลูกชายของเขาเป็นคนที่ขาดสมรรถภาพทางเพศครับโดยมันจะมีเรื่องราวของการที่คุณแม่นะครับไปจ้างสาวใช้มาให้มาทำงานในบ้านนะครับที่ก็ไม่ได้การทำงานแค่ปัดกวาดเช็ดถูอย่างเดียวนะแต่จ้างมาให้ไปนวดนวดบดบดลูกชายของเขาด้วยครับเพื่อที่จะฟื้นฟูความเป็นชายให้กลับมาทว่าลูกชายของเขานะครับกลับบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ขาดสมรรถภาพทางเพศนะเพียงแค่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้ชอบมีอะไรเหมือนกับชาวบ้านปกติเท่านั้นเองแต่เขาเป็นคนที่ชอบมีความรักต้องห้ามครับก็คือรักกับพี่สาวเขานั่นเองโอ้ my god ซึ่งไอการตีความจากเรื่องนี้เองนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่ก็รู้แล้วว่าน้องชายเนี่ยเป็นคนที่มีรสนิยมชอบพี่สาวครับก็เลยพยายามจะหาสาวอื่นมาเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจออกไปซึ่งถ้าทฤษฎีนี้มันเป็นจริงนะครับมันก็จะสามารถอธิบายได้ว่าทำไมลูกชายเนี่ยถึงได้รู้สึกเศร้ามากเมื่อพี่สาวของเขาจากไปนั่นก็คือลูกชายเนี่ยมีความรู้สึกกับพี่สาวเหมือนกับคนรักนั่นเองครับแต่ว่ามันก็จะมีทฤษฎีอันหนึ่งที่จิตไปมากกว่านั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้รับการยืนยันว่ามันจริงหรือไม่จริงนะเป็นแค่การโมโมกันของชาวเน็ตโดยเป็นทฤษฎีที่บอกว่าลูกชายเนี่ยอาจจะรักพี่สาวมากจนขนาดว่าเอาเธอเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเขาด้วยครับเพราะว่าหลังจากที่หมอได้นำร่างกายของพี่สาวไปชันสูตรศพนะครับก็พบว่ากระดูกบนเรือนร่างของเธอเนี่ยมันเกลี้ยงเกลามากครับทั้งๆที่ว่าไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยอะไรของน้ำยาการทำศพอยู่เลยนะครับที่ก็หมายความว่าน้องชายเนี่ยอาจจะ เปิบดิบร่างกายพี่สาวเข้าไปในตัวเขาก็ได้นะครับโอ้ my god ส่วนเรื่องราวของคุณพ่อในบ้านนี้ที่ได้จากไปโดยการทำอะไรไม่ดีกับตัวเองนะครับเขาก็ตีความไปว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าหลังจากที่พ่อต้องใช้ชีวิตอยู่กับลูกชายที่บ้าๆบวมๆมานานเนี่ย ที่แบบคิดว่าพี่สาวตนเองมีชีวิตอยู่นานเกินแต่ว่าพ่อก็รู้แล้วว่าพี่สาวเนี่ยไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว ทว่าพ่อก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็เลยเสียสติไปแล้วก็ทำเรื่องอย่างว่าเนี่ยแหละซึ่งเรื่องพวกนี้เองนะครับก็ขอย้ำนะว่ามันเป็นแค่ทฤษฎีที่ชาวเน็ตเขาได้พูดเขาได้กล่าวกันเอาเป็นว่าตอนจบของคดีนี้นะครับก็คือเจ้าลูกชายเนี่ยสุดท้ายนะครับก็ได้โดนศาลตัดสินลงโทษไปครับที่ก็ไม่ใช่โทษของการฆาตกรรมนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไปฆ่าใครใช่ไหมแต่ว่าจะเป็นโทษที่เขาไม่ยอมรายงานครับว่ามีคนเสียชีวิตในบ้าน ทว่ากลับเก็บร่างเอานั้นเอาไว้ซึ่งมันจะมีผลเสียก็คือมันอาจจะแพร่เชื้อโรคไปให้คนอื่นในย่านได้ป่วยอะไรกันก็ได้นะครับนั่นแหละครับศาลก็เลยได้ตัดสินให้เขามีความผิดในข้อหานี้หลังจากนั้นนะครับเจ้าตัวน้องชายเนี่ยก็ได้ถูกส่งตัวไปรักษายังโรงพยาบาลจิตเวชครับที่ก็ได้รักษาออกมาช่วงหนึ่งแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตแบบปกติคือเขานะครับได้ขายบ้านหลังนี้ไปที่ก็แน่นอนฮะต่อมาก็ต้องมีเรื่องราวของเสียงลือเสียงเล่าอ้างเสียงผีอะไรในบ้านนั้นต่อ แต่ถ้าว่าเชื่อหรือไม่ครับว่าแทนที่จะมีคนกลัวบ้านหลังนี้นะ หลังจากที่บ้านหลังนั้นมาได้ถูกขายไปนะครับ มันกลับกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตที่มีคนแวะมากันเพียบเลยครับ คือจากการไปสัมภาษณ์คนขายชาบริเวณนั้นนะเขาก็บอกว่าก่อนที่เรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นมานะ คนขายชาก็ขายชาได้แค่วันละไม่กี่ถ้วยเท่านั้นเอง แต่หลังจากที่มันมีข่าวนี้ได้ดังขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาขายชาให้กับนักท่องเที่ยวที่แวะมาเยือนบ้านหลังนี้ได้วันละเกือบพันแก้วเลยนะ แม่ก็เรียกได้ว่าในมุมมืดของเรื่องอะไรบางอย่างนะครับ มันก็ยังมีมุมสว่างที่ได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ เพราะล่าสุดที่แอดได้ข่าวมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าน้องชายเขานะครับจะไปอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อะไรไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าอะไรไป หลังจากนั้นเขาก็ทำการเช่นเดียวกับคุณพ่อของเขานั่นแหละครับ ก็ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าไอ้แค่เรื่องราวเล็กๆน้อยๆปัญหาในครอบครัวบางอย่างที่มันดูเหมือนจะไม่มีอะไรเนี่ย มันจะสามารถลามปามกลายไปเป็น domino effect ทำให้กลายเป็นโศกนาฏกรรมได้ทั้งครอบครัวแบบนี้นะครับ ที่เอาจริง ๆ แล้วในอินเดียมันก็จะมีพวกพิธีกรรมอะไรแปลกๆ อย่างนี้อยู่เยอะแยะเลยนะ อย่างเช่นไอ้บ้านหลังหนึ่งที่แอดได้เคยเล่าไปนะครับ ซึ่งเขาได้ทำพิธีกรรมแบบ เอาเป็นว่าถ้าอยากฟังนะครับ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลย หรือใครที่มี fan art นะครับ ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย